สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ การยกโขดชวนชมครับผม แบบง่ายๆสำหรับ มือใหม่ครับผม วันนี้ผมจะใช้ ตอไทยครับผม ทำการ แนะนำการ ยกโขดแบบง่ายๆครับผม นี้เป็นตอไทยครับผม แต่ผมจะเลือก แบบดอกดกๆไว้ครับผม ผมจะคัดไว้เลี้ยงครับผม ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นดอกดกครับผม แต่เป็นตอไทยครับ ผมจะนำมา แนะนำวิธีการยกโขดครับผม คือตัวนี้มันเป็น ไม้เมล็ดครับผม มองดูแล้วเหมือนจะ ไม่มีอะไรครับผม เป็นต้นธรรมดาครับผม จะไม่เหมือน โซโคหรือว่าอาราบิคัมครับผม ทรงจะคนละรูปแบบกันครับ ผมจะทำการ แนะนำการยกโขดครับผม เพื่อให้เพื่อนๆนำไป เป็นแนวทางครับผม นำต้นชม ออกมาจาก กระถางก่อนครับผม ผมจะใช้น้ำฉีดลงไปครับผม เพราะว่าดินของผมนี่ จะไม่ค่อยแน่นครับผม ดินปลูกผมจะไม่ค่อยแน่นครับผม โอ้พอนำขึ้นมาแล้ว หัวค่อนข้างใหญ่เลยครับผม ตอนแรกดูเหมือนจะ ต้นเล็กครับผม เนี่ยครับผม โขดค่อนข้างใหญ่ครับ เราจะทำการยกโขดขึ้นมาครับผม โชว์รากครับ สำหรับมือใหม่ครับผม ก็ ล้างให้สะอาดเลยครับผม แล้วเราก็จะ ตัดรากบางส่วนครับ ที่เราไม่ต้องการ หรือว่ารากเยอะเกินไปครับผม หลังจากที่เราล้างรากแล้ว ผมจะทิ้งไว้1คืนครับผมหรือว่ารอให้รากแห้งครับผม เพื่อที่จะทำการ คัดรากออกครับผมส่วนที่ เราไม่ต้องการครับผมเพราะว่าราก เยอะเกินไปครับผม วิธีการคัดราก เมื่อเรายกโขดมาแล้วเรา จะดูตามความเหมาะสมครับผมว่าเรา จะเอาส่วนไหนไว้ครับผม คือเราจะไม่ปลูก ลงไปเลย เหมือนตอนที่เรา ยกโขดขึ้นมาครับผม เพราะอุปกรณ์ที่ใช้เราก็ใช้มีดครับผม มีดขนาดเล็กครับผม เป็นอุปกรณ์การคัดรากครับผม อย่างตัวนี้ รากเส้นนี้เลี้ยงโขดใหญ่ ด้านล่างก็ยังมีอยู่ครับผม ผมก็จะเลยจะตัด ส่วนบน ออกครับผม เพื่อจะทำให้โขดของเรา ดูแล้วสวยขึ้นครับผมเราก็ทำการ คัดรากเลยครับผม ตัดออกเลยครับไม่ต้องกลัว เสียครับ เนี่ยครับผม เราค่อยๆแต่งครับผม ใจเย็นๆครับผมเพราะว่า ไม้เรา เวลาเราแต่งรากแล้วเราไม่ต้อง รีบปลูกครับผม คัดบริเวณส่วนที่ไม่ต้องการออกครับผม เพื่อเราจะยก โขดโชว์ครับผม เมื่อเราคัดรากเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะ เนี่ยครับผม ผมจะเอาราก ด้านล่างไว้อย่างเดียวครับผม คือด้านข้าง ด้านบนที่ว่า มีตั้งแต่ตอนแรกเราก็เอาออกครับผมเพื่อความสวยงามครับผม ตรงนี้ผมก็เอาออกครับผม อยู่ที่ความต้องการของคนเลี้ยงครับผมว่าเราจะเอา โขด ลักษณะ อย่างไรครับผม ขั้นตอนต่อไป ให้ใช้กาวร้อนครับผม ทาบริเวณแผลที่เราตัด ที่มีขนาดใหญ่ครับผม ส่วนขนาดเล็กก็ใช้พวกน้ำยากันเชื้อราก็ได้ครับผม แต่แผลใหญ่ๆอย่างเนี้ย เราต้องใช้กาวร้อนครับผมเพื่อป้องกันน้ำเข้าครับผม จะทำให้ชวนชมเน่าได้ครับผม เดี๋ยวผมจะใช้กาวร้อนทาครับ เราจะใช้กาวร้อนครับผม กาวร้อน ทาบริเวณแผลที่เราตัดครับผม ที่เราคัดออกมาครับผม เพื่อป้องกันน้ำครับผม ทำให้ต้นชนเน่าได้ครับ เมื่อทากาวปิดแผลเรียบร้อยแล้ว ให้เราริบใบออกครับผม เพื่อ ลดการคายน้ำครับ เมื่อ ริบใบเสร็จแล้ว เราจะวางไว้ประมาณ 4-5 วันครับผม หรือว่า 1 อาทิตย์ครับผม เราค่อยเอามาปลูกครับผมคือไม่ต้องรีบครับผม เพื่อ ดูว่าชวนชมของเรา เน่าไหมหรือว่าพร้อมที่จะปลูกแล้วหรือยังครับผม หลังจากที่เรา ล้างรากและริบใบเสร็จแล้วครับผม อันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ 6 วันครับผม รอดูอาการครับ ว่าพร้อมจะปลูกแล้วหรือยังครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตครับผม คือตาของชวนชมครับ ตาเริ่มแตกแล้วครับผมเนี่ย พร้อมที่จะปลูกแล้วครับ ภาชนะที่ใช้ถังพลาสติกครับผม ก่อนนำดินลงไปเราต้องดูก้นกระถางครับผม ถ้ามีรูเห็นไหมครับผม รูใหญ่ๆครับผมเราต้องใช้ ตะแกรงหรืออะไรก็ได้ครับผม รองกัน ดินไหลครับผม ขั้นตอนต่อไปให้ใช้กาบมะพร้าวสับ ใส่ก้นกระถางครับผม ดูความเหมาะสมของกระถางและต้นครับ ต้นชวนชม ขั้นตอนต่อไปให้ใช้ดินปลูก ใส่ลงไปครับผม ดินปลูกนี่ควรเป็นดิน โปร่งๆครับผมให้น้ำ ไหลสะดวกครับผมไม่ น้ำไม่อมน้ำไม่แฉะ ทำให้ถ่ายเทสะดวกแล้วก็ ชวนชมของเราจะไม่เน่าครับ การวางก็วางลงไปเลยครับผม ดูความเหมาะสมครับ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วจะได้ลักษณะ เป็นแบบนี้ครับผม เราจะยกโขดขึ้นมาครับผม จากเดิมไม่มีโขดครับผม ดูเหมือนไม่มีอะไรครับผม เป็นวิธีง่ายๆครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ